ฮัลโหล มาจ้าทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้มาอยู่กับ G Slot อีกนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Queen Banquet นะ ไหนดี วันนี้เรามากันที่ทุน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นไง เลขมงคลเลยใช่ไหม เราต้องใส่มงนิดนึงนะ อุ้ยเป็นไงบอกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิมจิ กิมจิอุ้ยเสียดายว่ะ อุ้ยดอกนี้สามร้อยเลยนะทุกคน อือฮึยังไงสิเป็นไง เป็นไง บอกเลยว่ามันได้ มันได้ เฮ้ย อุ้ย อือฮึ โอ้โห ความจะปังอะนะ ทุกคนช่องร้อยนะ โอ้ย มันมา มา ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ อุ้ย กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะ ยังไงเห็นไหม มันปังนะทุกคน โอ้โห ร้อยเก้าสิบนะ ว่าไม่ได้นะแม่ อยากลองซื้อว่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห อืออื้ออุ้ย ดื้อไหม ดื้อไหม อุ้ย อุ้ย อะไรก็ได้เนี่ย ดอกนี้ จังหวะนี้ อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อุ้ย มา มา อุ้ย เต็มตีน เต็มแผงไปดิมึง อุ้ย scatter อีกอันเดียวว่ะ อุ้ย เสียดายนะ อือหือ เฮ้ย อุ้ย เป็นไง เป็นไง อุ้ย ยังไงสิ บึดบึดบึด สั่น สั่นสู้ อุ้ยบึดอุ้ย มา อุ้ย ขอ มา สักที เอาเท่าไหร่ดีทุกคน เจ็ดร้อยห้าสิบเลยแล้วกันนะ มา mini heart ไปหนึ่งทีนะจ๊ะ จัดมานะ ขอแจมแจมนะพี่ อู้ หนึ่งเกลือ สองเกลือ เอ้ย มาแล้วยังไง อุ้ย โอ้โห ห้าบาททุกคน ห้าบาทแรก โอ้เฮ้ย เฮ้ย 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 อย่าทำอย่างอุ้ย มา อือหือมาเต็มข้อ อุ้ย โอ้ ผัดถั่วงอกไม่มาวะ ยังไงสิ โอ้โห ทุกคน ความเกลือนี้ อุ้ย หนึ่งทีสุดท้ายของเรา เฮ้ย อือหือยังไง อุ้ย เอโคตรสวยเลย อุ้ย อือหือ โอ้โห เอ้ย มันต้องอย่างนี้ อือหือ โอ้โห โคตรจัดหนักจัดเต็มเลยนะจ๊ะดอกนี้ big win สี่พันห้าร้อยหกบาทนะ มันเป็นยังไงสิ โอ้ย นึกว่าจะตายแล้วนะ มาดอกสุดท้ายอย่างนี้ก็สวยสิคะ โอ้ย จัดไป ไม้ ร้อยดี อือหือได้มาพันค่านี้ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้โหขอโทษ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  เอาไม้น้อยๆให้มันก่อนนะ เอ้ยยังไงจ๊ะอย่าอย่ายอมอู้ อย่าไปยอมมันดิพี่ ยังไง บึ๊บ อือต่อเนื่องต่อเนื่องยังไงอุ้ยอุ้ย มันได้อยู่ อือ คิวไม่มาโอ้โหเสียดาย เอ้ยยังไงล่ะเอ๊ะมา นี่แหละโค้ดอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยอืมยังไง ยังไงโอ้โหไม่จบไม่จบไม่จบ สองร้อยเจ็ดพัน นี่อุ้ยโอ้โห เสียดายว่ะ อีกอันเดียวนะ มา สู้เขาหน่อย สู้เขาดิ โอ้โหยังไงจ๊ะ มาไหมล่ะโอ้โหไม่มา เอ้ยอุ้ยเต็มแผงมาเต็มข้อล้อเต็มแข้งนะจ๊ะดอกนี้ยังไงยังไงอุ้ย อุ้ยโอ้โหโคตรสวยเลยนะ ตอกเต็มตีนไปดีมึงโอ้โห มา อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเสียดายเจ เออ หนูมาช้าจังอุ้ยอือหือ โอ้โหนี่แหละที่ชอบ นี่แหละที่ต้องการนะ มา จัดมาปะจึ๊บจุ๊บโอ้ย ผังอย่างสวยนะเมื่อกี้จะอุ้ยนี่ไง นี่ไงอือหือโอ้โห เฮ้ย ยังไง ยังไงอุ้ยสีมันใกล้เคียงกันอะอุ้ยนี่ไงมันมองมองยาก กิมจิอุ้ยมา มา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  มาดีอะไรต่อไหมเจ๊เจ๊ อือหือสองร้อยยี่สิบบาท โอ้ยโอ้ยอีกนิดเดียวนะทุกคน เฮ้ยยังไง ยังไงพี่อุ้ยมาจ้ะอุ้ยไปเลย กำมัดเลยนะดังอุ้ยเยอะยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยโอ้ไม่เข้าวะ ถามจริงเหอะ ต้องต้องยังไงต้องยังไงต้องซื้อแล้วไหมอุ้ยไหน มันเป็นยังไงสิเฮ้ย สองร้อยเฮ้ยสองสองพันอึ๊บมา กั้นใจไปนะทุกคนต้องต้องได้แล้ววะจังหวะนี้ ดอกเมื่อกี้ก็คือลุ้นแทบขาดอุ้ยยังไงยังไงอุ้ยมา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 จังหวะนี้ต้องอู้อู้เฮ้ยขออีกหนึ่งอีกหนึ่งเท่านั้นเนี่ยโคตรสวยเลยอุ้ยมากิมจิโอ้อือหือเปลี่ยนต็อกเป็นกิมจิได้ไหมโอ้โหหนึ่งพันเก้าสิบนะมันต้องอย่างนี้อยู่วะเมื่อกี้โอ้โหเฮ้ยไม่ไม่อือหือเคก็ได้เคก็ได้เออโอ้ยอะไรก็ได้จังหวะนี้อะไรก็ได้เอออุ้ยจ้ะไปให้สุดพี่ไปให้สุดดูดูสักก้อนดูสักก้อนยังไงตุ๊กโอ้โหมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะพี่ขออีกขออีกเอ้ยวายมาตอน หกร้อยเก้าสิบนะทุกคนโอ้ยวายมาตอนแบบโอ้โหเอ้ยเอ้ยยังไม่ถึงอุ้ยคิวอู้มาจ้ะเต็มตีนยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยงามเอ้ยอู้พี่ตีนมาไหมพี่ตีนพี่ตีนโอ้ยดอกนี้เท่าไหร่จ๊ะหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหกนะพี่ไม่ธรรมดานะจุบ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 โอ้ยยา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 เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออเอ้ยโอ้ยกิมจิจ้าพี่อุ้ยโอ้โหถ้าเจเข้ามันต้องอย่างนี้ดิพี่สามพันหกร้อยสามสิบสามบาทนะเป็นไงเจอเลขมงคลกูไปเอ้ยโอ้โหโคตรสุดหกร้อยเอ้ยหกร้อยหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้านะอือเป็นยังไงอย่ามาแย่มกับพี่เออเอ้ยยังไงอืออุ้ยโอ้โหเฮ้ยยังไงยังหนืดไม่ไหวเออโอ้โหคิวคิวจังหวะนี้อือหือเดี๋ยวเจอไม้ลอยดีทุกคนจังหวะนี้นะอุ้ยมาไหมมาไหมมาเหอะมาเหอะขอร้องเลยอือหือวิยังมีหวังนะเนี่ยยังมีหวังทุกคนจังหวะนี้โอ้ยจบอู้โอ้โหเอไหมเอไหมล่ะเอไหมเอ้ยอุ้ยจะเป็นกิมจิมาหรือเปล่าอุ้ยกิมจิจะมาหรือเปล่าทุกคนบึบอือหือไม่เข้าไม่เข้าโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอู้ไม่ธรรมดา ยังไง อย่าให้ได้ไหลนะอู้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 เสียดายอันนี้ว่ะเขาเรียกว่าชุดข้าวเลยวะทุกคน มันเป็นอุ้ย อู้หมาดอกนี้ยังไงยังไง อุ้ยอือกิมจิเต็มอุ้ยตีนไก่เขาด้วยนะจ๊ะโอ้โหโอ้โหไปให้สุดไปให้สุด ยังไม่จบตีนตีนตีนโอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิพี่เท่าไหร่คะห้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้าบาทนะ โอ้โห อือหือพอพอพอ หยุดเพียงแต่เท่านี้นะจ๊ะยังไงถ้าใครอยากให้จีเล่นเกมไหนให้ดูสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย